สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่เราจะใช้ AI มาเป็นประโยชน์ในการเขียนตำราเรียน หรือการเขียนบรรณานุกรม หรือการใช้ ในการ หาหนังสืออ้างอิงมาประกอบในการเรียนการสอน นะครับ เพราะว่าถ้าการที่เราจะค้นหา ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ ต้องไป search หาทีละเล่มทีละเล่ม แต่ AI จะช่วยเราได้อย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับ อยากรู้เรื่อง AI Step by Step ต้องมาดูที่ช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับ จะพาไปดูตัวที่ จะเป็นอะไร เป็นแผนการสอนเนาะ นะครับ เป็นแผนการสอน นะครับ ในแผนการจัดการเรียนรู้ของอาชีวศึกษาหรือของทั่วๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสพฐ.ก็แล้วแต่ก็จะมีตัวที่เขาบอกว่าจะต้องมีอะไร มี หนังสือ นะหรือแหล่งเรียนรู้ ที่ใช้ในการอ้างอิงนะครับสื่อและแหล่งการเรียนรู้ นะครับ มีใบความรู้ก็เช่นเดียวกันก็จะมีเหมือนกันครับ เอกสารอ้างอิงมีอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะมาประกอบ นะครับ หรือแม้กระทั่งเราทำเรื่องของตำราเรียนอะไรก็แล้วแต่เราก็จะต้องมีเอกสารอ้างอิงหรือบรรณานุกรมเดี๋ยวเราดูนะครับว่าวิธีทำจะต้องทำอย่างไรนะครับ ถ้าเราต้องการ search หาสมมตินะครับใช้ Google ปกติเมื่อก่อนนี้นะใช้หนังสืออินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจนะ อินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจ เราก็ดูรูปภาพใช่ไหมครับเราก็เนี่ยมาคลิก นะพอมาคลิกเสร็จนะครับ เราดูนะครับคลิกเสร็จปุ๊บ นะ เราก็ต้องมาดูอีกนะครับว่า ใช้วันที่เท่าไรชื่อหนังสือใครเป็นผู้แต่งปีพศอะไรโอ้ยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้ นะผมก็เข้าไป Chat GPT เลย นะเข้าไป Chat GPT เลย พอเข้า Chat GPT เสร็จปุ๊บ เราก็คลิกเข้าไป ครับ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะ step by step เลยนะครับ เราก็ไปอย่างช้าๆเหมาะสำหรับคนที่ เรียนรู้ อย่างง่ายๆนะครับ ครับก็จะมาปรากฏเดี๋ยวเราก็กรอกเข้าไปด้วย Gmail ของเรานะครับ ผมเลือกอันนี้ก็ได้นะครับ พอเลือก Gmail เราเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ต้องกรอกรหัสผ่านกันด้วยนะครับ ท่านใดที่จะทำตามทำได้เลยนะครับ หรือพอดูเสร็จแล้วก็ทำย้อนหลังก็ได้ สะดวกสบายนะครับ พอหน้านี้ เราก็ต้อง ผมมีตัวอย่างเราต้องมีตัวอย่างเนาะ ตัวอย่าง นะครับตัวอย่างเนี่ยเวลาการเขียนบรรณานุกรมที่ถูกต้องนะก็ต้องมีชื่อผู้แต่งก่อนแล้วก็ตามด้วยจุด แล้วตามด้วยปีพศบทในวงเล็บแล้วตามด้วยจุด นะครับแล้วก็ชื่อหนังสือ ก็คือจะต้องเป็นตัวหนาหรือตัวเอียงคือให้เห็นเด่นชัดแตกต่างจากตัวอื่น ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวหนาหรือตัวเอียงนะครับแล้วก็ตามด้วยจุด นะแล้วก็ สถานที่ ที่พิมพ์นะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายโคลอน แล้วก็ตามด้วยชื่อสำนักพิมพ์ แล้วก็ตามด้วยจุด อย่างนี้จะเป็นการเขียนบรรณานุกรมที่ถูกต้องเราเอาบรรณานุกรมง่ายๆแบบนี้ก่อนเพื่อเราสามารถที่จะเอาไปเป็นหนังสืออ้างอิงหรือเอกสารอ้างอิงในแผนการจัดการเรียนรู้ของเราก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผม copy ตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราทำตัวอย่างให้เขาที่จริงไม่ทำตัวอย่างก็ได้เนาะแต่เพื่อให้ถูกต้องเป๊ะเลยนะครับ ก็มาตัวนี้ ช่วยเขียน นะครับช่วย เขียนบรรณานุกรม วิชานะอินเทอร์เน็ต ในงาน ธุรกิจ นะ ระดับชั้นเราบอกเขาด้วยนะระดับชั้น ปวช นะครับปวช ตามตัวอย่าง นะครับเราบอกตามตัวอย่างเลยก็ได้ จำนวน เอาอะไรดี จำนวน10 ถึง 15 เล่ม นะครับ ช่วยเขียนบรรณานุกรมวิชาอินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจระดับชั้นปวช จำนวน15เล่มตามตัวอย่างเราก็บอกตามตัวอย่างเขานะครับเราก็คลิกไปเดี๋ยวดูนะครับเขาจะทำให้เราไหม <coughs> เขาจะเรียงตามตัวอักษรให้ด้วยเห็นไหมถูกต้องเป๊ะเลยนะถูกต้องเป๊ะเลย มีชื่อจุดพศจุด การใช้หนังสือกรุงเทพสำนักพิมพ์โอ้จุดถูกต้องเป๊ะและเรียงตามตัวอักษรให้เราให้ด้วยเพราะปกติเวลาเราค้นหาจริงๆนะเวลาผมทำงานจริงๆโอ้โหต้องมาเปิดกขกไก่ถึงฮนกมาไล่ลำดับแต่นี่เขาเขียนให้เสร็จ15เล่มเลย โอ้โหสุดยอดมากนะครับเนี่ยมีเนี่ยนะ เราก็ ไป search หาหนังสืออันนี้แล้วก็ดูเนื้อหาของเขา มาประกอบในการเรียนการสอนของเรา แล้วก็เอา ตัวเนี้ยไปอ้างอิงในเอกสารอ้างอิงในแผนการจัดการเรียนรู้หรือแผนการสอนของเรา แล้วก็ไปทำเป็นบรรณานุกรมได้อีกด้วย ครับเมื่อได้เรียบร้อยแล้วบรรณานุกรมเราได้เรียบร้อยแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้คัดลอกนะครับ พอคลิกคัดลอกเสร็จ เราก็ไปเปิดตัวไหน Microsoft Word นะครับ เราก็พิมพ์อันนี้ก่อนเนาะบรรณานุกรม บรรณานุกรมนะครับ Enter แล้วเราก็เพสลงไปเลยเพสแบบนี้นะ ครับตัว A ปึ๊บ เป็นอย่างนี้ ครับ เราก็ลบตัวนี้ออกเนาะ Ctrl A เราก็ไปปรับตัวอักษรปรับฟอนต์ ให้สุด ใครจะใช้ไทยสารบัญอะไรแล้วแต่นะครับทีนี้ถ้ามันมีตัวเลขเราต้องเอาออกเนาะ เราต้องเอาตัวเลขออกนะครับก็จะเริ่มแค่ตัว เริ่มที่ชื่อคนแต่งนะครับชื่อผู้แต่ง ก็ นะครับ เราก็ได้ละนะครับบรรณานุกรมเราก็พิมพ์ไว้อยู่ตรงกลางอันนี้ก็ลบออก บรรณานุกรมก็ ไว้ตรงกึ่งกลางแล้วเราก็เซฟเก็บไว้ตรงนี้ก็ต้องเอาออกเนาะ เดี๋ยวดูนะครับถ้าสมมติถ้าเราวาง เดี๋ยวดูนะครับถ้าเราวางเฉยๆแบบนี้ปึ๊บ นะถ้าเปิดเฉยๆแบบนี้ ก็ได้นะครับแล้วเราก็มาทำอะไร จะได้ไม่มีเครื่องหมายดอกจันดูข้อแตกต่างผมทำให้เห็นข้อแตกต่างระหว่างที่เราก๊อปสองแบบเนาะ แบบนี้เราก็ต้องไป นะครับเห็นไหม เราก็ต้องเอาตัวนี้ออก นะครับแล้วเราก็ไป ติดตรงนี้ ก็ได้นะครับเห็นไหมมีสองแบบให้เลือกนะครับ เพราะว่าถ้าแบบแรกนั้นถ้าเราก๊อปมาแล้ววางปกติธรรมดาเนี่ยให้วางนะมันจะเป็นอะไรจะมีเครื่องหมายดอกจันเราก็ต้องมาเสียเวลาลบนะครับอันนี้แค่ลบตัวเลขลำดับข้างหน้าเฉยๆ ปึ๊บ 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 อันนี้ก็ลบออกนะครับ ตรงนี้ถ้าจะให้ดีเนาะ ถ้าให้ดีเราก็กด enter แล้วก็กดแท็บหนึ่งครั้งให้มันย่อเข้ามาถ้ามีในกรณีที่มีความยาวมากกว่าหนึ่งบรรทัดเนาะเราก็มาจัดแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ลบออกเห็นไหมตรงนี้ปุ๊บเราก็ไม่ต้องมาแก้ไขอะไรอีกเลย เนาะแต่ถ้าแบบนี้เราต้องมานั่งลบไอตัวดอกจันนี่อีกนะครับเดี๋ยวนี้ผมเราบอกเราไม่เอา วิธีแรกเราไม่เอานะครับเราใช้วิธีที่สอง โอเคเนาะ นี่เราก็จะได้บรรณานุกรมแล้วเราก็ไป search หาหนังสือพวกนี้ นะมาอ้างอีกมาเหมือนมาดูเนื้อหาของเขาจะได้เอาข้อมูลในหนังสือเขานั้นมา ใช้ประกอบการเรียนสอนเป็นประโยชน์นะในการเรียนการสอนอีกนะครับโอเคเนาะพอได้นี้เสร็จเราก็เอาเนี้ยไปวางไว้ในบรรณานุกรมท้ายเล่มหนังสือของเราหรือ เราก็เอาบางเล่มที่เราค้นหานั้นไปวางไว้ในเอกสารอ้างอิงหรือหนังสืออ้างอิงที่ในแผนการจัดการเรียนรู้ของเราก็ได้นะครับโอเคนะครับ สุดยอดไหมครับ ขอบคุณ เขาสักหน่อยนะครับขอบคุณสักหน่อยโอ้เยี่ยมมากนะ ยอดเยี่ยมมาก นะครับขอบคุณครับเราก็ต้องขอบคุณเขาหน่อยทำสุดยอดอย่างนี้นะใครจะใช้ Chat GPT ก็ได้ใครจะใช้ Claude หรือ Gemini หรือ DeepSeek หรือ Qwen ก็ได้นะครับแล้วแต่เนาะแต่ที่ผมใช้ตัว Chat GPT ก็ถือว่าโอเคละเป็นไงครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ